คุณเชื่อไหมว่าที่เมืองหนึ่งในฮอนดูรัส เวลาฝนตกจะมีปลาจริงๆร่วงมาจากท้องฟ้าตกมาพร้อมกับฝน เมืองนี้ชื่อว่าโยโร อยู่ในประเทศฮอนดูรัส และตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 19 ชาวบ้านที่นี่สาบานเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกปีจะมีฝนประหลาดตกลงมา พร้อมปลาจำนวนมาก ปลาพวกนี้ตกกระจายตามพื้นถนนตามลานบ้าน ชาวบ้านก็มักจะรีบออกมาเก็บปลาใส่ถัง เหมือนเก็บของขวัญจากฟ้า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนานนะครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์และนักข่าวหลายสำนักก็เคยไปตรวจสอบ ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นจริง นักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่าปลาพวกนี้อาจมาจากแหล่งน้ำใต้ดิน ที่โดนพายุพัดแรงจนปลาไหลขึ้นมา บางทฤษฎีก็พูดว่าพายุอาจดูดปลาเล็กจากแม่น้ำแล้วปล่อยลงมาอีกที แต่ที่แน่ๆ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ 100% ว่ามันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง และทุกปีที่โยโรก็จะมีเทศกาลตกปลาจากฟ้า ที่ทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมารอให้ฝนตก พร้อมปลาหล่นลงมาอีกครั้ง โลกนี้ยังมีอะไรแปลกกว่าที่เราคิด